มาจ้า เอฟ ซี แม่เพ่นกกลับมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่องอีกครั้งนะคะ ของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สี่ของวันนี้นะคะ เอฟ ซี ก็ตอนนี้ก็เที่ยงเนาะ เที่ยงแล้วค่ะ แม่เพนก็ได้แนวทางมาครบหมดทุกสำนักทุกอาจารย์แล้วนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกแปด วันนี้นะคะ ในคลิปนี้แม่เพนจะสรุปเอาอ่าแนวทางลาวพัฒนาของอ่าทุกทุกอาจารย์ที่แม่เพ็ญยังบ่ได้ท่านลงคลิปให้เด้อจ้ะเนาะก็จะมีของภายในกะมาเบิ่งพร้อมกัน โดยเฉพาะกาเป็นของหมอดูเลขเด็ดนะคะ จะอยู่ในคลิปนี้ที่ เอฟ ซี ทั้งช่องรอคอยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปให้กำลังใจทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ที่ให้แนวทางอยู่ในคลิปนี้ด้วยนะคะ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงขอให้ปังแตกสามตัวตรงๆหยิบซื้อของอาจารย์ใดสำนักใดก็ขอให้ถูกเด้อจ้าเนาะอ่ะเดี๋ยวแม่เพ่นจะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องมาเบิงผลลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมากันก่อนนะคะกลับมาเบิงของอ่าผลเลขหกตัวนะคะ ออกที่ แปดเก้าสอง ห้าเก้าเจ็ด ส่วนเลขห้าตัวออกที่ เก้าสอง ห้าเก้าเจ็ด เลขสี่ตัวออกที่ สองห้าเก้าเจ็ด สามตัวบนออก ห้าเก้าเจ็ด สองตัวบน เก้าเจ็ด และสองตัวล่างก็คือ สองห้า นั่นเองนะคะส่วนของพ่อหมอดูเลขเด็ดงวดที่แล้วนะคะ โค้งสุดท้าย ฟันธงบนวิ่งเก้าเม็ดเดียวเนาะเลขออก ห้าเก้าเจ็ด นะคะ เพิ่นให้ชุดสามตัวบนมา เจ็ดเก้าสาม ถ้าผู้ใดตัดเลนก็จะได้ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นั่นเองค่ะ ส่วนล่างวิ่งห้าให้มา ห้าเจ็ด นะคะ เลขออก ห้าสองสองห้า เด้อจ้าเนาะถ้าเอาจากล่างไปใส่จับใส่นี่สามตัวนี้เนาะก็จะได้เด้อนี่ค่ะเนาะได้เลขสามตัวบนเลยอ่ะบ่เป็นหยังค่ะบ่ถือบ่ได้มือนี้กับมือหน้าเนาะเลขสามตัวนะคะ เอฟ ซี บ่มีมือหนึ่งกับมือหนึ่งเป็นของเฮานะคะ สามตัวมีมือหนึ่งแล้วเนาะสิแตกสามตัวตรงออกให้เฮาคือเก่าเนาะค่ะ เอฟ ซี ของพอหมอดูเลขเด็ดค่ะ เพราะว่าเลขเพิ่นเนาะบนเพิ่นฟันธงมากโค้งสุดท้ายยามใดก็อยู่ในชุดสามตัวบนตลอดเนาะ อ่ะงวดชุดแรกเพิ่นให้มาห้าเม็ดเดียวเนาะให้มาเก้าห้าเสียดายเนาะ ที่แรกให้เก้าห้า เอามาจับใส่เก้าเจ็ดเนี่ยโอ้ เสียดายค่ะ อ่ะบ่ต้องเสียดายค่ะบ่เป็นหยัง สู่ต่อไปนำกันค่ะสำหรับของเขาฝากมาวิ่งรูดสี่กับห้า ห้ามาล่างนะคะแต่ว่าจับคู่ให้โบเขาเนาะ ของหลวงตาให้สามมาเม็ดเดียวสามโบเขาเด้อจ้ะ ของตาปากน้ำโพวิ่งรูดสี่กับเจ็ดเจ็ดมานะคะเจ็ดมาบนแต่ว่าจับคู่ให้โบเขานะคะ ให้สี่สองเลขเอาห้าสองสองห้าเนาะ แม่เลี้ยวพารวยวิ่งลูดหลุดนะคะแต่ว่าจับคู่ให้เข้าอยู่เด้อจ้ะเนาะนี่ค่ะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดสามงวดติดต่อกันแล้วนะคะถ้าผู้ใดจำในชุดวินจะได้สามตัวบนนะคะ เอฟ ซี ห้าเก้าเจ็ดเนาะจะได้สามตัวบนนะคะ สามงวดติดต่อกันแล้วเนาะค่ะ สองงวดที่ออกอ่าชุดรองนะคะนี่ค่ะ งวดก่อนก็ออกชุดรองเก้าแปดแปดเก้านะคะ งวดนี้ก็ออกชุดรอง ของสุดใจพารวยวิ่งลูดเด่นเก้ารองแปดเก้ามาบนนะคะจับคู่บอเขาเนาะ เก้าหกเก้าแปดยังให้เก้าแปดแทนที่สิให้เก้าเจ็ดเนาะ อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ ให้วิ่งลูดเด่นห้ารองสี่ให้ห้าสามเลขออกห้าสองสองห้าเนาะ นี่ค่ะตัววิ่งตัวลูดตัวเด่นมาห้า ล่าง <coughs> อ่ะ ได้ผลงานของแต่ละสำนักงวดที่ผ่านมากันแล้วเนาะ เพราะว่าของลุงโชคดีจะบ่มีอันมาเทียบใส่เพราะว่าเพิ่นว่าให้มาบ่ อ่าบ่ได้ให้มาสองสามงวดเนาะได้มาก็ตอนค่ำๆแล้วจังได้จังได้ส่งให้แต่ เอฟ ซี ในกลุ่มเนาะ ก็บ่ได้ลงคลิปให้เฮามาเอาตัวเลขแนวทางของลุงโชคดีกันก่อนเลยสำหรับงวดวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกแปดวันนี้เนาะ ลุงโชคดีให้มาลาวพัฒนาเลขในตารางมีสาม สี่ ห้า ศูนย์ หก เจ็ด แปดนะคะส่วนตัววิ่งตัวลูดบนล่างให้มาเด่นศูนย์กับห้านะคะจับคู่ชุดสองตัวมีแปด ศูนย์ แปด เอ่อ แปด ศูนย์ สาม ห้า สาม หก ศูนย์ ห้า แปด ห้า แล้วก็แปด สามส่วนชุดกันมีสามคู่ ห้า เจ็ด ห้า หก และศูนย์ สาม เพิ่นจะเน้นชุดสองตัวให้อยู่สี่คู่นะคะก็คือแปด ศูนย์ สาม ห้า แปด ห้า และแปด สาม ส่วนหลักร้อยงวดนี้มีศูนย์มีสามมีห้าเน้นที่ศูนย์กับสามเนาะชุดสามตัวบนให้มามีศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สาม หกและสาม ศูนย์ ห้า ส่วนชุดสี่ตัวมีแปดศูนย์สามห้าเม็ดเดียวนะคะ ของลุงโชคดีงวดนี้เนาะเลขในตารางมีสาม สี่ ห้า ศูนย์ หก เจ็ด แปด แล้วก็วิ่งลูดเด่นศูนย์กับห้าบนล่างจับคู่ชุดสองตัวมีแปด ศูนย์ สาม ห้า สาม หก ศูนย์ ห้า แปด ห้า แปด สามเน้นวงกลมที่แปด ศูนย์ สาม ห้า แปด ห้าและแปด สามชุดกันมีห้า เจ็ดกับห้า หกและศูนย์ สามหลักร้อยมีศูนย์ สาม ห้าเน้นที่ศูนย์กับสาม ชุดสามตัวบนให้มีศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สาม หก สาม ศูนย์ ห้าส่วนชุดสี่ตัวมีแปด ศูนย์ สาม ห้าค่ะ มาต่อที่ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์งวดนี้วิ่งลูดเด่นที่เก้ารองห้านะคะวิ่งลูดบนล่างเด่นที่เก้ารองห้าจับคู่ชุดสามตัวให้มาเม็ดเดียว สาม เก้า ห้า ชุดสองตัวก็จะมีเก้า ห้า เก้า สามและห้า สามเน้นที่เก้า ห้ากับห้า สามเด้อจากของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์งวดนี้ ส่วนงวดที่แล้ววิ่งลูดมาตัวเน้นนะคะ เอฟ ซี มาล่างตัวเน้นเนาะ วิ่งลูดเด่นห้ารองสี่มาที่ห้าล่างค่ะส่วนงวดนี้วิ่งลูดเด่นที่เก้ารองห้าชุดสามตัวบนมีสาม เก้า ห้าชุดสองตัวมีเก้า ห้า เก้า สาม ห้า สามเน้นที่เก้า ห้ากับห้า สามนะคะ อ่ะมาแคปหน้าจอเอาของ ลุงโชคดีและอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์กันก่อนเด้อจ้ะ โอ้ยแดดออกมาแล้วตากผ้าไคแน่ดอกครึมครึมมืดมือเนาะ ถึงสิเที่ยงย่านผ้าบ่แห้งย่านฝนตกห้ำผ้า แดดมาแล้ว อ่ะแคปหน้าจอได้กันหรือยังคะไปต่อเด้อจ้ะ มาต่อที่แนวทางของหลวงตานะคะสำหรับแนวทางลาววันนี้ของหลวงตาให้วิ่งลูดบนล่างมาเจ็ดเม็ดเดียวจับคู่เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์นะคะสองคู่ค่ะของหลวงตาเนาะ ของหลวงตาเพิ่นจะให้เม็ดเดียวตลอดเลยนะเพิ่นบ่ได้ให้หลายคู่ค่ะ นะคะส่วนงวดที่แล้ววิ่งสามนะคะสามบ่มาเนาะนี่ค่ะ งวดนี้วิ่งลูดเจ็ดเม็ดเดียวเจ็ดเก้ากับเจ็ดศูนย์นะคะนี่ค่ะ มาต่อที่ของตาปากน้ำโพ สำหรับของตาปากน้ำโพงวดนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่หนึ่งกับสี่ชุดสามตัวบนให้มาเม็ดเดียวก็คือ สี่เก้าหนึ่งชุดสองตัวมีสี่เก้า สี่หนึ่ง เก้าหนึ่ง หนึ่งห้า สี่ห้า หนึ่งแปด สี่แปดนะคะ ส่วนงวดที่แล้วของตาวิ่งลูดมาที่เจ็ดบนนะคะ เอฟ ซี แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้าเนาะให้มาเข้าวิ่งลูดเจ็ดบน จับคู่บ่เข้า ส่วนงวดนี้วิ่งลูดเด่น หนึ่งกับสี่บนล่างเด้อจ้ะจับคู่ชุดสามตัวบนมีสี่เก้าหนึ่งชุดสองตัวบนล่างมีสี่เก้า สี่หนึ่ง เก้าหนึ่ง หนึ่งห้า สี่ห้า หนึ่งแปดกับสี่แปดนะคะ แคปหน้าจอเอาของตาปากน้ำโพกับหลวงตากันก่อนนะคะ โอ้ลมพัดเย็นวอยๆแท้บัดนี้ อ่ะโอเคหรือยังคะไปต่อเนาะ มาต่อที่ของเขาฝากมา แนวทางนะคะ เราวันนี้ของเขาฝากมาวิ่งลูดบนล่างเด่นที่หกที่ห้ากับหก ชุดสามตัวบนให้มามีหกห้าศูนย์ ห้าหกหนึ่งชุดสองตัวบนล่างมีห้าศูนย์หกศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่งหกหนึ่งนะคะ ส่วนงวดที่ผ่านมาเนาะ ของเขาฝากมาวิ่งลูดมาหนึ่งตัวนะคะมาห้าล่างแต่ว่าจับคู่บ่เขา งวดนี้ก็ให้มาวิ่งลูดห้ากับหกบนล่างชุดสามตัวบนมีหกห้าศูนย์ ห้าหกหนึ่งชุดสองตัวบนล่างมีห้าศูนย์ หกศูนย์กับห้าหนึ่งหกหนึ่งนั่นเองค่ะ มาต่อที่ของแม่ลิ้วพารวยนะคะสำหรับของแม่ลิ้ววันนี้งวดนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่เจ็ดกับเก้านะคะวิ่งลูดบนล่างเด่นที่เจ็ดกับเก้าเลขในชุดวินมีสอง สาม ห้า หก เจ็ด เก้าเนาะเลขในชุดวินมีสอง สาม ห้า หก เจ็ด เก้า ชุดสองตัวเน้นที่เก้าศูนย์ หกเก้า สองศูนย์โอ้บ่มีเนาะเก้าศูนย์ หกเก้า สองเก้า สองหกแล้วก็สามเก้าส่วนชุดรองมีสองเจ็ด ศูนย์เจ็ด หกเจ็ด สี่ห้ากับห้าเก้านะคะ ของแม่ลิ้วนะคะ เอฟ ซี ส่วนงวดที่แล้วเนาะ ของแม่ลิ้วจับคู่เข้าอยู่เนาะเข้าชุดรองให้มาเจ็ดเก้าเลขออกเก้าเจ็ดบนนะคะส่วนเลขในชุดวินมาสามตัวบนเด้อจ้ะเนาะ สามตัวบนค่ะ งวดนี้ก็เลยวิ่งวิ่งลูดบนล่างมาเจ็ดกับเก้าเลขในชุดวินมีสอง สาม ห้า หก เจ็ด เก้า เลขเน้นชุดสองตัวเน้นไปที่เก้าศูนย์ หกเก้า สองเก้า สองหก สามเก้าชุดรองสองเจ็ด ศูนย์เจ็ด หกเจ็ด สี่ห้ากับห้าเก้านะคะ แคปหน้าจอเอาของเขาฝากมาและแม่ลิ้วพารวยเด้อจ้ะ อ่ะได้แล้วไปต่อเนาะ สุดใจพารวย สำหรับของสุดใจพารวยงวดนี้วิ่งลูดให้มาเด่นที่เก้ารองสี่ เลขในชุดวินมี <coughs> สอง สาม สี่ แปด เก้า ศูนย์ จับคู่ชุดสองตัวมี สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เน้นวงกลมให้สามคู่เนาะก็คือ สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ส่วนชุดสามตัวบนมี สอง สี่ เก้า แล้วก็ สอง สี่ ศูนย์ ค่ะ งวดที่แล้วเข้าตัววิ่งตัวรูดตัวเน้นอยู่แต่ว่าจับคู่ให้บอเขาเนาะเก้าหกแทนที่เก้าหกเก้าแทนที่เก้าหาเก้าหกเก้าเจ็ดสี่ก็ยังงามเนาะนี่เนาะพัดขับจับขามจับตัวเก้าให้เก้าแปดเนาะเลขเพิ่งออก ส่วนงวดนี้วิ่งรูดเด่นเก้าเหมือนเดิมแต่ว่ารองสี่เลขในชุดวินมีสอง สาม สี่ แปด เก้า ศูนย์จับคู่ชุดสองตัวบนล่างมีสอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เน้นที่สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้าส่วนชุดสามตัวบนมีสองชุดเนาะก็คือสอง สี่ เก้ากับสอง สี่ ศูนย์เด้อจ้ะ อ่าสุดท้ายท้ายสุดมาปิดคลิปของหมอดูเลขเด็ดของทุกคนรอคอยมาแล้วนะคะ เอฟ ซี จ๋าหมอดูเลขเด็ดที่ทุกคนรอคอยมาแล้วค่ะมาปิดคลิปนี้ด้วยของพ่อหมอดูเลขเด็ดไปด้วยกันนะคะ งวดนี้พ่อให้วิ่งลูดบน มาห้าเม็ดเดียวนะคะ ชุดสองตัวห้าศูนย์ ห้าเจ็ดเน้นที่ห้าเจ็ดชุดสามตัวบนให้มาศูนย์ ห้า เจ็ดเม็ดเดียวนะคะตัดเล่นด้วยเนาะบ่มีตัวใดก็เอาไปใส่ตืมแน่ศูนย์ เจ็ดนั่นนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะว่าบ่บอกอีกเนาะ <coughs> ต้องตัดเล่นด้วยนะคะเลขชุดสามตัวของพ่อหมอดูเลขเด็ดเพราะว่าเลขเพิ่นบ่หลายคู่นะคะ ส่วนล่างค่ะล่างงวดนี้ให้มาสองเม็ดเดียวสอง เจ็ด สอง เก้าเน้นที่สอง เจ็ดค่ะเนาะ นี่ค่ะ ส่วน ส่วนรอบแรกพ่อให้มาเนาะงวดที่ผ่านมาห้าเม็ดเดียวบนล่างห้ามาล่างเนาะจับคู่ให้บอเขา ส่วน ชุดโค้งสุดท้ายฟันบนเก้าเม็ดเดียวเก้ามาบนฟันล่างห้าห้ามาล่างเนาะ วิ่งลูดเข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะส่วนตัวจับคู่เข้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดบนนะคะเม็ดเดียวเนาะผู้ใดตัดเลนได้ เพราะว่าเลขชุดบนแค่ชุดเดียวเองถ้าผู้ใดบ่ตัดเลนก็ขอแสดงความเสียใจนำนะคะผู้ใดตัดเลนได้เงินเนาะเมื่องวดที่แล้วดีใจนำเด้อจ้ะ อ่ะคลิปนี้แม่เพ่นกะ ได้แนวทางเนาะ ครบจบทุกสำนักทุกอาจารย์มาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องในมือนี้แล้วเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นฮานอย หรือว่าลาวพัฒนานะคะ ทุกๆคลิป เอฟ ซี ทางช่องต้องเบิ่งให้จบทุกคลิปนะคะ เพราะว่าแม่เพ็ญจะเอามาลงสลับกันเนาะบางมื้อกะของอาจารย์นั่นมาก่อนอาจารย์นี่มาก่อนก็จะได้ลงของสำนักที่มาก่อนตลอดเลยเนาะ ต้องเบิ่งคลิปให้จบทุกคลิปเด้อจ้า เอฟ ซี จะได้ ฮู้ว่าของอาจารย์ใดมาตัวใดนะเสีย <coughs> นะมื้อนี้ก็ขอให้ปังๆแตกสามตัวตรงๆแน่แม่นะคะ เพราะว่า รอคอยมาหลายงวดแล้วเนาะ งวดนี้ขอให้แตกค่ะ ปังๆเฮงๆกันยกช่องนะคะ คลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ